สิเฮ็ดจังสั้นเด้อมันบ่ดีเด้อ
แสดงว่าขับรถเล่นสิเข้ามาเข้ามาโชว์ก่อนไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ระวัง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 
ระวังเด้อ
ต้องสงสัยนะตรงนี้ต้องเป็นหมอหนุ่มหมอหนุ่มหมอหนุ่มใช่หรือเปล่า
ค่ะ
หมอหนุ่มใช่โอ้ยหมอหนุ่มแน่นอนเลย
หกเก้าศูนย์
แต่หมอหนุ่มไม่บอกสีนะคะ วันที่หมอหนุ่มบอกว่า
นี่นะคะหกเก้าศูนย์สี่นะคะกรุงเทพมหานครโอ้โหรถหมอหนุ่ม
ตัวนี้คันใหม่ตัวนี้คันใหม่คันนี้มาใหม่นะคะ
โอ้
โอ้ย
มาดูเด้อรถหมอหนุ่มเด้อเนี่ย
หมอหนุ่ม
คันนี้ก็
อะไรคันนี้ชื่อว่ายังไงชื่อ
ประมาณครับ
เป็นรถอะไรคันนี้
นะ
เป็นรถอะไร
บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกคันนึงเหรอ
อ๋อ บี เอ็ม อีก
บี เอ็ม อีกแล้วเหรอ
เอา
ของหมอหนุ่มมาอีกแล้วคันนั้นเป็นสี
โอ้
หรือว่าเอาไปทำสีใหม่บอกคะม่วงนะคะสีใหม่บอก
ก็ไม่ทำ
ป้ายทะเบียนนะคะ
สวยงามมากเลยนะคะหมอหนุ่มได้มาอีกแล้ว
เขาวงอ้อมไปอ้อมมาอ้อมมาร้อยกว่าโลนะ
ค่ะแม่ดิดดัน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 คิดถึงนะคะให้ถึงสองพันนะคะขอบคุณนะคะ
วันนั้นไม่ดูว่าไปเลยนะไปพลาดเลยครับ
แต่คันนี้ได้ยินข่าวว่าลงเครื่องมาใหม่นะ
ลงเครื่องใหม่เมื่อกี้
สองเจสองเจเจเลย
ไม่ต้องหลงป่าแล้วใช่ไหมครับ
สองเจ
เมื่อกี้เหยียบไปประมาณเกือบสองร้อยก็โอเค
อืม
แต่ว่าต้องดูกฎหมายด้วยนะว่าถนนเขาให้เหยียบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เขาเหยียบเก้าสิบครับ
อ่าเก้าสิบเนาะ
เหยียบทำไมสองร้อยครับ
ด้านในรู้ไหม
ก็
สองร้อย
อย่าบอกนะว่าเอา
ยัง
ค่ะ
เปิดแล้ว
หมอหนุ่มอีกแล้วค่ะ
รุ่นใหม่
อย่าบอกนะว่าเอามาขาย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
พอได้ขับ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าหมอหนุ่มนะคะก็ ไม่รู้นะคะว่าใจเขาคิดอะไรนะคะเป็นซะแบบนี้นะคะ
โอ้แกก็
คือพี่ต้นเหยียบไปก่อนเมื่อกี้ลงมาแปดสิบมีรถกระบะตามตูดผมเนาะตามไม่ทันเพราะว่าตกเป็นป่าแต่คันนี้มันนิ่ง
เนี่ยตั้งใจจะเอาขับไปเกาะพะงัน
ไม่รู้นะคะหมอหนุ่มก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะบอกว่า
ไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะกลับไปเดี๋ยวก็จะกลับมาก็บอกว่า
ต่อยค่ะเบนซ์ต่อย
เดี๋ยวต่อย
คงไม่ขายแล้วเนาะวันนี้ถูกใจ
แล้วสมรรถนะมาดีนะครับผมยอมรับเลยครับ
หมอหนุ่มทุกทีเห็นทุกคันเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินแต่รอบนี้ทำไมเป็นสีแดง
ทำเป็นสีแดงเนาะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เมื่อกี้ลงขี้เรียนให้ดูเป็นไงอ่ะยังขึ้นได้ยังยังยังไม่ติดใต้ท้องอะไรที่ขับไปลองดูเมื่อกี้ว่ามันโอเคอยู่นะครับ
ค่ะมันก็โอเคทุกคันนั่นแหละค่ะ
รถนะ
ค่ะ
จะไปไหม
นวลจันทร์คุณน้อยสวัสดีค่ะ
ไป
รถเท่ากันทำไม
ทำให้พี่ออสตกใจเลย
จะอยู่ได้กี่เดือนนะสีแดง
รถมา
สีแดง
เมื่อไหร่นี่หมอหนุ่ม
รถมาเมื่อคืนตอนเที่ยงคืน
เขามากันรุมมาตุ้มมาตุ้มกัน
เมื่อกี้ก็ไปลองตามที่มันเป็นขี้เลนอย่างเงี้ยขี้ลองให้ดูเมื่อกี้เนี้ยพอเบรกตึ๊กอยู่เลยใช่ไหมเบรกนิดเดียวเองนะเบรกนิดเดียวเองเร่งนิดเดียวเองพืดโอ้โห
อย่าไปลองทำแบบนี้อีกเด้อ
แล้วก็จะไปทำสี
หมอหนุ่ม
ก็บอกไม่ต้องไปทำแล้วปล่อยแบบผมพังเลย
หมอหนุ่ม
ครับ
เครื่องมันดีก็ปล่อยเลย
ค่ะ คุณน้อยนะคะหวัดดีค่ะ
ยอมรับว่ารถมันหนักจริงนะ
คุณนวลค่ะ
สวยหรูหรูหรู
เห็นหมอหนุ่มเด้อ
ก็ผมก็จะขาย เพราะว่ามันมันยกเครื่องใหม่เรื่อยๆเลยมันหลายเรื่องนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ยกเครื่องใหม่
เขาบอกว่าหมอหนุ่มอย่าบอกนะว่าเอามาขาย
เอ้าไม่ว่าแล้วเนาะหมอหนุ่มมีกำไรก็ขายใช่ไหมหมอหนุ่ม
เมื่อกี้ไปลงตามขี้โคลนท้องไร่ท้องนามารถมันก็ไม่ติดลมแล้วว่ามันก็สูงพอประมาณพอดีเลย เมื่อกี้ก็ลงมันให้ดูเลยนะ
ยังรู้เลย
ว่าจะมีใครร้องไหม
เลย
ก็ร้อง
แบบสภาพเดิมๆครับ
ไหนอันพี่ออสพี่ออสเตรียมตัวหรือยัง
ครับ
ไปช้อปปิ้งกับหมอหนุ่ม
ก็นัดกันตั้งเมื่อคืนแล้วครับผม
หมอหนุ่มลืมเลยนะครับหมอ
ว่าจะว่าจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างนึงว่าจะนัดกันเมื่อคืนนี้ฮะ
เออเออ
ว่ารถใครนะก็มีทะเบียนนี่มาจอดอยู่ตรงลานนะ
อืม
เออผมก็งงนะครับผม
เลย
ว่าจะนัดกันว่าจะ
ตามช่องแม่บุญ
จะทำอะไรกันพรุ่งนี้
นะคะ
เออพวงมาลัยล็อกครับ
คนแรกที่จะพานั่งคือวีออสซันเขาว่า
โอเค
คนแรกที่ได้นั่ง
โต้
คนแรกที่จะได้นั่งคือพี่ออสหมอหนุ่ม
ครับ
หมอหนุ่มบอกเมื่อกี้นี่
ก็
อย่างเงี้ย
ก็จะนัดกันเมื่อคืนนะครับผม
จะพาวีออสไปนั่งเล่นแล้ว
จะล็อกเลย
อ่ะผมเมื่อคืนนี้ผมก็ตื่นนะผมนอนนอนตรงเปลเนี่ย
แล้วพอรู้
เข้ามาเดินมาหาครับ
ยูทูบเบอร์ท่านไหน
เขามาส่งรถนะบอก
คนแรกนะคะมาลุ้นกัน
คงจะไม่ได้ขึ้นแล้วเรา กลัว กลัวหมอหนุ่มเอาไปลงขี้โคลน
เห็นเขาบอก
สมรรถนะมันดีเยี่ยมนะ
ก็จะลำ
ขนาดลงดินไปมันยังยังโอเคยังไม่ปัดไม่อะไรเลยเจ๊งเลย
ยางยางมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เลยลองว่านักข่าวเขาลงยังไงเราก็ลงแบบนั้นมั่ง
เออ
ไอ้ที่เมื่อวานจำได้ใช่ไหม
เออ
เขาลงแบบนั้นเราก็เลยเอาลงเลยลงปึ๊กไปเลย
ลองเหมือนกันเลยลองดูเลย
อ่าดูความรู้สึกมันเป็นยังไง
อย่าไปลองคนเดียวที่อื่นเด้อเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้เด้อ
รู้สึกแล้ว
ต้องมีเพื่อนนะ
ใช่เมื่อกี้ก็เลยลองอ่ะมันก็ขึ้นได้
ชุกชุกวีออสชุกชุก
แสดงว่าดอกยางมีอยู่
พี่ออสบอกแล้วว่าจะไปลองคนเดียวที่ทุ่งนานะ
อ่า
ไป
ลองลองแถวนี้ยังมีวีออสคอยช่วยดันนะ
ทีเนี้ยผมจะมีปัญหาแล้วต้องไปล้างล้อ ไม่น่าลงไปให้โชว์ดูเล่นเลยนะ
โอ้ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกมันเดี๋ยวเราวิ่งก็ดินเขาออกเอง
เลยขี้โคลนติดหมดเลยนะคะขี้โคลนเลยติด
เพราะอยู่นี่ล้อไม่ต้องมีดินนะพี่เคลือบเอาไว้เคลือบไว้
รถเก๋งใหม่
เออ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ของหมอหนุ่ม
พี่ออสจะไปตอนไหนครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงมารอนึงเดี๋ยวไปเอาเอาเครื่องเอาผ้าซักเรียบร้อยก่อน
อ่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ
เขาให้ลำตั้งแต่เมื่อวานไม่ลำแล้วเนาะ
ก็เมื่อวานมันมืดแล้ว
วันนี้ก็ยังไม่ได้ลำอีก
ไม่แน่พี่ออย
อืมคงจะไม่แน่เดี๋ยว เสือพาไปมาถามอยู่นะ
ครับ
หน้านะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนต่อไป
ค่ะ
ก็ถือว่า
สั้นๆ แค่นี้
สมรรถนะเขาโอเคแล้วล่ะ
บี เอ็ม
ว่าคันนี้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่
หมอหนุ่มหมอหนุ่มได้รถ
ถามระยะเวลาก่อน
เอาฝากไรเด้อก็อันใหม่ก่อนน้ำแน่
แล้วรถ
ค่ะเห็นไหมคะหมอหนุ่มก็
เดินเข้ามา
ดีมากๆเลยนะคะ ได้คันนั้นทีได้คันนี้ทีนะคะ
ใครจะมาทำอะไร
แล้วก็มาโชว์ให้ดูนะคะ ไปลงที่โคลนโอ้โหถ้าไปอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าลงที่โคลนเพราะว่าล้อมันก็ค่ะ มันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ
ไม่ได้แอร์เย็นพี่แอร์แอร์เย็นหนาวเลยนะ
สบายใจนะ
รถ
ค่ะ
แต่แต่ทีเดียว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามนะคะ แม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แม่บุญถินด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ